สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนึ่งกอยใส่ฟักทองนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
แล้วเด้นี่
เอาหินเจียมา เอาหินเจียมา
หืม
เอาหินเจียมา
คือ
ฮะ
คือหยัง
เอาหินเจียมาครับของเรา
คักคักปานนั้น
ซอยเนียนๆค่ะ คือเอียง
ก็บ่เมื่อยเลย
ที่ว่าบ่เออ เออบ่ต้องปากนำเด้อ ก็บอกนะ
ข้าวใส่เขาเรียกอะไรนะ
ใส่กอย
ใส่กอย
หนึ่งอันมักอื้อใส่กอย
ใส่กอยกอย
บ้านๆของบ้าน
ของมันบ้าน
บ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
ลองดู เขาว่า
ๆอร่อย
ก็จะมีขั้นตอนในการนึ่งนะคะ
โอ้ มีลิงอยู่กออยู่ข้างหลัง
กอย ตกใจ
มีลิงกออยู่ข้างหลังตัวนึง
กอยหนึ่งกอย
อย่าง
อ๋อใส่เบิ่งว่ากอยเป็นยังไง จุดไหนสิจ๊ะ จุดไหนสิจ๊ะ
ปูดปูดปูด
คลิปยาวไปแล้วมันส่งไม่ได้
อืมเอาแต่สีขาวมันนะ อันบ่ต้องเอาถึงแกนดำมันนะมัน เยอะ
ได้ยัง หนึ่งกอย หนึ่งกอยคุณยายอยู่
กินเด้อก้อยบ้านๆก้อยบ้านๆจ้า
น่ะเออ กอยบ้านบ้าน ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาหนึ่งกอยเลย
<laughs>
เอาขนมโกะอังสีบอก
เออหนึ่งใส่กันแบบนี้แล้วก็มาผสมกันเนาะ ผสมกันอีกเทื่อนึง หนึ่งพร้อมกันมันสิได้สุกพร้อมกัน
ใส่เลยก็ได้นะ
ฮะ
ใส่เลยก็ได้นะ
อ่ามาทำใหม่มาแกงเที่ยง
พอได้ใส่ผัก นี่เนาะ
เป็นหม้อ หม้อ ไม่จบก็เมื่อเจอยังไปกิโล ไม่เก่งไม่เปลี่ยนเลย นี่ยัง
ไปนอน
นอนอีก แต่ละคน
คืนเดียวหนึ่งไปนอนเผาแม่คืนเดียวหนึ่งสิได้เอาอีน้ำเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วบาดนี้นะ ต่อ
มีตะปูเป็นกิโล
สืบต่อทายาท
อืม
เป็นกิโล
งามได้ก่อยเลยงาม
งามคือน้ำนี่แม่
เหนียว
พอแล้ว
งามงามคือคนสื่อวะ
บ้าบ้า
งามคือคนสื่อจะเรียกคนสื่อนะ นั่นคนไปสื่อนะ
อย่า มันคือบ่คือสีมันคือบ่คือ มันคือใส่น้ำหน่อยค่ะ
อย่างใส่อีกเลย
พออยู่พออยู่
ใส่เบิร์ดนั่นแหละขูดเบิร์ดนั่นแหละ
บ่ไหวที่ไหนเพิ่น
เออ
อ๋อโอเคป่ะ
ฮะเป็น
โอเคป่ะ
เป็น
เอาลองมึงเนาะ
ยับ
ถือมือเด้อ
เดี๋ยวก็มือของ
สองซึ่งผู้ได้นี่นะ
โอ้
ให้น้องอมกินไหมล่ะ
แล้ว แล้ว
อะ
เพราะว่ามันไอ
ต้องกินหมากกะหรี่ลูก
ไอ้บะ
กินบ่
นั่นกินมาใหม่อีกแล้ว
อ่ะ นี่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  โอ้ บุคือ ลูก
มะพร้าวนั่นแหละอันอันน้อยโพดเนาะ
นั่นวะ
อืม คนละสูตรกับหมอปลาอยู่นะ <laughs> หมอปลา
เอามีของหมอปลานั่นบ่
เออของหมอปลาสิอีกอีกสูตรหนึ่ง
อ๋อ
ของหมอปลาสิใส่ใส่เข่าหนึ่งใส่เข่า
เดี๋ยวมี มีแฟนคลับ
หนึ่งใส่ข้าวเหนียว
เป็นแฟนคลับหมอปลา
ของหมอปลาสิหนึ่งใส่ข้าวเหนียว
อ๋อหนึ่งใส่ข้าวเหนียวห้าหนึ่งใส่หมะอื้อ
ถ้าหนึ่งใส่หมกอื้อ
สูตรทางใต้
เฮ็ดคล้ายๆกันนั่นล่ะ
แต่ว่าทางทางเหนือเขาหนึ่งใส่อันนั้น
หนึ่งซื้อ หนึ่งใส่หม้อ
ว่าใส่เออเขาหนึ่งจะก้อยนะหนึ่งจะก้อยหนึ่ง
เออหนึ่งใส่กอย
อันยังหนึ่งใส่ซอย
กอยอะไรหนึ่งซื่อๆเออจะไปกินแบบใด
หนึ่งซื่อ
เอาเขาค่อยเอาข้าวกิน
ห้วยหมกข้าวซื่อ
ๆห้วยมะพร้าวใส่น้ำตาลซื่อๆก็ได้กินได้
ๆเออ
แล้วแต่ผู้มัก
มา
เอาถาดซึ่งมาอีกด้วย
ยังมาเบิดบ่
สองถาด
สองถาดเลย
สองถาดเลย
เอ๊ะ เนี่ย
ญาติเยอะ
ญาติเยอะ
เป็นบุญห่อเขาเขาสากเขาประดับดินที่มีหนึ่งกอย มามาใส่
ใส่มะพร้าวนุ่มเหรอ
นะ
ใส่มะพร้าวนุ่มเหรอ
ข้าวนุ่ม
ข้าวแบบใดเออข้าวอ่อนๆนั่นแหละแซ่บ
ข้าวอ่อน
เขาจะขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนะ
อืม